สวัสดีครับสวัสดีครับร้ายสาระนะฮะสาระน้อยๆโม้เยอะๆนะครับพระปลอมก็เยอะกว่าเพื่อน นะครับผม โอเคนะครับอันนี้ก็ดู ดู แปลกๆนะฮะดูยึกยึกยักยักเนาะนะฮะสำหรับคนที่อาจจะเคยเห็นบ้างผมก็ไม่เคยเห็น นะฮะ อันนี้พระพิมพ์สามเหลี่ยมส่วนมากเนี่ยเขาจะเรียกว่าพระนางพญานะแต่ว่าพระนางพญาส่วนมากก็จะเป็น พิมพ์ปางมารวิชัย พระนางพญาส่วนมากเนี่ย จะเป็นพิมพ์ปางมารวิชัยนะครับจะไม่ค่อยได้เจอพิมพ์สมาธิในประเภทของ เนื้อดินเนาะนะฮะอันนี้หนาๆเลย นะตัดขอบชืดหนาอย่างนี้เลยนะฮะเนื้อเป็นเนื้อดินนะเนื้อดินออกหยาบๆหน่อย เนื้อดินออกโซนหยาบๆหน่อย นะครับผม ก็ ตามที่ไปเทียบพิมพ์ไปดูพิมพ์ดูอะไรมาเนี่ยนะฮะ อันนี้เขาบอกว่าเป็น พระนางพญา วัดเวียง นะฮะ พระนางพญาพระนางพญาวัดเวียงไม่ใช่กรุวัดเวียงนะเดี๋ยวบางคนเขาก็เรียกกรุ นะฮะ บางคนก็ เรียกอะไรไม่ใช่บางคนบางข้อมูล นะบางข้อมูลเขาก็เรียกพระกรุบางข้อมูลเขาเรียกเป็นพระนางพญา วัดเวียงเลย นะครับ อืมเป็นพระนางพญาวัดเวียงเลย นะครับ เออกรุวัดเวียง อืม นะฮะ อ่าเป็นพระกรุเนื้อดินนะครับอ่าที่ เขาบอกว่าที่แท้จริงนะไม่ใช่พระกรุนะนะฮะ เนื่องจากว่าเนี่ยนะฮะ อ่าตอนที่ สร้างเสร็จแล้วเนี่ยนะไม่ได้บรรจุไว้ในกรุนะแต่ว่าเอาไว้ เอาไว้ในโอ่ง อืมเอาไว้ในโอ่งนะฮะ แล้วก็ทิ้งไว้ในโบสถ์วัดเวียงนะสันนิษฐานได้ว่าน่าจะสร้างตอนปลาย กรุงศรีอยุธยานะฮะหรือ ต้นกรุงรัตนโกสินทร์นะฮะ ก็ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย ปีนะฮะ แล้วก็ประสบการณ์ก็คือว่าชาวบ้าน และทหารลพบุรีเนี่ยได้มาหยิบพระจากโอ่งไปเพื่อติดตัวบูชาออกศึกออกศึกสงครามนี่แหละ นะฮะก็ได้พบประสบการณ์นะทางด้านแคล้วคลาดปลอดภัย คงกระพันชาตรีนะถ้าสร้างในสมัยอยุธยา ในสมัยอยุธยากรุงรัตนแล้วก็ต้นมาถึงกรุงรัตนโกสินทร์ส่วนมากจะออกแนว บู๊หน่อยนะฮะ ออกแนวคงกระพันหน่อย นะครับลักษณะพระก็เป็น พระ ปางสมาธิแหละประทับนั่งบนอาสนะนะอันนี้อาจจะไม่ติดอาสนะนะอาสนะก็คือ ฐานรองนี่แหละฐานรองนะเขาบอกว่าจะมีสองพิมพ์ก็คือพิมพ์อาสนะสั้น กับพิมพ์อาสนะ ยาว นะครับเป็นพระเนื้อดินที่ค่อนข้างหยาบ เนื้อดินที่ค่อนข้างหยาบ นะฮะ แล้วก็ เขาบอกจะไม่มีคราบกรุนะฮะจะไม่มีคราบกรุนะครับเนื่องด้วยว่าไม่ได้บรรจุกุ แบบว่าฝังหรืออะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้มีคราบนวลเทา นะฮะเป็น อาจจะมีคราบฝ้าขาวๆเออบางองค์บางองค์ก็มีบางองค์ก็ไม่มี แต่ก็บอกว่าให้ ให้ดูที่เนื้อเนื้อนะนะจะเป็นเนื้อดินพิมพ์หยาบๆนี่แหละ นะครับแล้วก็ เขาเรียกอะไร โอ้ข้อมูลก็นั่นแหละนะฮะสามพันองค์อะไรอยู่ในโอ่งเออ แล้วก็อะไร เขาบอกเป็น เป็นพระที่ ที่สร้างโดยนะพระเถระจากฝ่ายลาวเวียงจันทน์นะ เออว่ากันอย่างนั้น นะครับตกลงนี่ ตกลงนี่ ใครเป็นคนสร้างกันเนี่ยตามข้อมูลก็ว่าอย่างนั้นแหละนะครับเป็นพระเถระทาง สปป.ลาวนั่นแหละ นะครับ ทางฝั่งลาวเออมามา เขาเรียกอะไร มาจำพรรษาที่วัดแห่งนี้นะฮะ และเรียกกันว่าวัดเวียงจันทร์อืม นั่นแหละ ทุกวันนี้ก็เลย เรียกว่า เรียกสั้นๆว่าวัดเวียงอืมเขาก็เลยเรียกสั้นๆว่าวัดเวียงนะครับก็ ไปลองอ่านประวัติดูนะครับว่า มีความเป็นมาอย่างไร ยาวเฟื้อยเลยนะคงผมคงจะไม่ได้ ยาวเนาะรู้แต่ว่า บางข้อมูลก็บอกว่า นี่แหละนะฮะพระเถระทางฝ่ายลาวแหละมาทำ พระพิมพ์นี้แล้วก็บรรจุโอ่งไว้ทั้งสี่มุมเมืองของพระอุโบสถเอ่อสี่มุมในพระอุโบสถนะครับแล้วก็ได้รับการปลุกเสกจากพระเถระผู้ สร้างเป็นอย่างดีแล้วนะครับผม แล้วก็ มีชาวบ้านหยิบไปบูชาแล้วเกิดประสบการณ์ประมาณนั้นแหละความเป็นไปเป็นมานะครับผมพุทธคุณก็ออกไปทาง แคล้วคลาดคงกระพันบูหน่อยนะฮะ ส่วนราคานี่ก็ หลักพัน ดูแล้วก็หลักพันกลางอ่ะสองสามพันพิมพ์สวยๆหน่อยสวยๆหน่อยก็มีหน้ามีตามีสังฆาคติ ก็แพงหน่อยนะครับบางเพจก็บางคนเครดิตดีก็ปล่อยบูชาได้เป็นหมื่นนะครับผม ส่วนดูยังไงนะฮะโอ้ยดูยากเนาะพระที่แบบ มันต้องไปเทียบกับดิน หลวงพ่อโตวัดบางกระทิงหรือเปล่าก็ไม่ทราบเนาะ นะครับของเก๊มีไม่มีอยู่แล้วแหละผมว่าดีไม่ดีองค์นี้จะเก๊ด้วยซ้ำนะดีไม่ดีองค์นี้นะฮะเก๊ด้วยซ้ำนะ พิมพ์ก็จะมีพิมพ์ตื้น พิมพ์ตื้นพิมพ์กดตื้นกดชัดบ้างไม่ชัดบ้างตื้น บ้างลึกบ้าง นะครับผมก็จะประมาณนั้นนะครับเนื้อดินก็จะเป็นดินหยาบๆแบบนี้แหละ นี่ดินหยาบๆนะนี่ นี่เดี๋ยวกันนะนี่ นะเห็นไหม เนื้อดินก็จะเป็นดินหยาบๆมีแร่มีแร่มี กรวดเออมีกรวดมีแร่นะฮะนี่ ตัดเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้นะฮะนี่นางสมาธิอย่างนี้ นะฮะ ดินก็จะเป็นดินหยาบๆแบบนี้ ใต้ฐานก็จะมีคล้ายก้านรูเสียบอะไรสักอย่างก้านธูปเนาะ ก้านธูปบางองค์ก็ บางองค์ก็รูเล็กรูใหญ่แตกต่างกันไป นะ คาดว่าน่าจะกดพิมพ์แล้ว ใช้ก้านธูป เสียบแล้วก็ตาก ตากแดดหรือเปล่าไม่ได้ผ่านการเผาหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะในหลักการสร้างเห็นไหมดินก็เป็นดินหยาบๆแต่ถ้าเป็นแบบพวกประเภท ที่เป็นพระเก๊อะนะฮะดินก็จะเป็นดินละเอียดเห็นไหมฮะนี่ดินละเอียด เห็นไหมฮะ จะไม่หยาบ นะโดยปกติพระนางพญาจะเป็นดิน หยาบๆนะฮะ แม้กระทั่งเนี่ยประเภทเนื้อดินอ่ะมันจะมันจะหยาบยกเว้นพระผงสุพรรณอ่ะ จะใช้ดินกรองดินกรองต้องตาตึงอ่ะ นะฮะ เห็นไหมฮะ โอ้มันก็จะพิมพ์สวยอยู่แต่เนื้อมันเห็นไหมจงใจอ่ะเนื้อจงใจ เห็นไหม เนื้อจะไม่หยาบนะประเภทพระเกเนี่ยเห็นไหมดูเหมือนจะหยาบแต่ก็ไม่หยาบนะพระเกเนี่ย นะครับนี่ ปึ๊บ ปึ๊บเห็นไหมฮะ อืมเนี่ยเห็นไหมไม่หยาบนะ ครับแต่ถ้าเป็นอันเนี้ยมันก็ตรงตามที่เขาพูดแหละเนื้อดินหยาบๆนะเอาใครมีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์หน่อยผมก็ไม่ได้ไม่ค่อยไม่เจอของจริงนะยังไม่ได้ศึกษาอะไรเยอะแต่ว่า ฟังดูคร่าวๆเพราะพี่น้องไม่ต้องจริงจังอะไรมากหรอกนะเก๊ก็เก๊ไปอ่า แต่แท้ของผมก็ไม่ได้แขวนเหมือนเดิมแหละพระผมเยอะ <laughs> เห็นไหมฮะเนื้อดินเป็นเนื้อดินหยาบๆแบบที่เขาพูดนั่นแหละแบบที่ข้อมูลบอกมานั่นแหละแต่ว่าพิมพ์เนี้ย แค่ว่า เป็นพิมพ์ที่ตื้นแค่นั้นเองนะพิมพ์ที่ตื้นแค่นั้นเอง นี่ อ่านี่ ปึ๊บอย่างนี้เนาะเอา เบื้องต้นก็แล้วกันผมคงไม่ได้ชี้ชัดอะไรมากมายนะเพราะว่าไม่ต้องฟันธงว่าเป็นอะไรยังไงแต่ว่าก็ให้ดูว่า และที่เขาพูดนะฮะคือพิมพ์สมาธิเนี่ย บอกเนื้อดินหยาบนะฮะก็เทียบให้ดูว่าดินหยาบดินดินละเอียดเป็นอย่างไร นะครับแล้วก็อายุพระเนี่ยจะให้สีจัดจ้านก็ไม่ใช่เพราะว่าเป็นพระที่สร้าง ปลายปลาย กรุงศรีอยุธยามาจน เราเนี่ยเราปลายสีกรุงศรีอยุธยามาถึงต้นกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยรอยต่อประมาณนี้เขาบอกว่าประมาณนี้ นะอายุพระก็ สองสามร้อยปีนะอายุพระก็ไม่ได้เยอะไม่ได้เป็น ห้าร้อยปีหกร้อยปี เหมือนกับพระนางพญาพิษณุโลกนะฮะก็เนื้อดินก็จะไม่ได้ไม่ได้จัดจ้านอะไรขนาดนั้นนะแต่ก็จะประมาณนี้เนาะ นะครับเอาโอเคนะครับ ก็ว่ากันไปนะใครมีความคิดเห็นอย่างไรนะคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังหน่อยกับ พระนางพญากรุวัดเวียงนะของอยุธยานะครับผม เนื้อดินเนาะนะครับผมก็ ใครมีความเห็นยังไงก็คอมเมนต์เล่าสู่กันฟังด้วยนะครับโอเคนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการทำคลิปกันต่อไปนะครับนี่เรียกว่า พระก้ำกึ่งพระยึกยึกยักยักนะฮะ <laughs> ถ้าพระแบบไม่ค่อยได้ไม่ได้เรียกว่าไม่ได้ไม่ได้เป็นพระหลักหรือพระแบบที่แบบรู้จักกันกว้างขวางเนี่ยมันก็จะ ยากๆหน่อยเพราะว่านานๆเราไม่ค่อยได้เจอของแท้แต่ว่า ก็มีสิทธิ์ที่จะแท้ได้เหมือนกันนะดูจากฟอร์มพระเนี่ย ก็มีสิทธิ์ที่จะแท้ได้เหมือนกันนะครับดูจากฟอร์มพระนะดูจากแบบพิจารณาตามที่ ข้อมูลเขาลงบันทึกไว้นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ เนาะเอาโอเคมันก็โดนกันได้แหละพระปลอมกี่เปอร์เซ็นต์สามสิบ ห้าสิบ หกสิบ แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในการเก๊ยังมีเลยเนาะเพราะฉะนั้นการเช่าหาก็โปรดใช้วิจารณญาณใช้วิชานะดื่มกาแฟที่ทรงพลังแบบนี้นะไปเดินสนามจรยุทธ์โต๊ะแดงเนี่ยนะฮะจะได้เรียกอะไรนะหูตาจะได้สว่าง <laughs> จะได้โดนพระเก๊น้อยลงเนาะอันนี้ขนาดว่าดื่มไปนะเนี่ยเห็นไหม นะฮะยังได้อย่างนี้มาเลยนะฮะ นะครับผมก็โอเคนะครับก็ เจอกันคลิปหน้านะครับผมกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ